น้อยใจ ทำอะไรก็พลาด ทำไงดี
เรามันไม่ดีพอเองเขาเลยด่าเราเราน้อยใจไม่อยู่ตรงนี้แล้ว เวลาน้อยใจทำให้เราพัฒนาตัวเองไหมครับ ไม่ครับ สมมตินี้มีคนด่าเราว่าเราทำงานนี้ไม่ดีทำไมเรารับผิดชอบเราก็บอกว่าไม่เราไม่ได้รับผิดชอบเขาไม่ยอมเข้าใจเราต่างหากเขาไม่ยอมอธิบายเราดีๆต่างหากเขาไม่ยอมพูดเราดีๆต่างหาก การตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยถามว่าเราจะพัฒนาตัวเองมากขึ้นไหมครับ
ไม่
ไม่สภาวะที่เราเป็นอย่างนั้นจะไม่นำไปสู่คำถามที่ว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรได้ดีขึ้นในส่วนของเราที่เตรียมตัวมากกว่านี้ จะทำดีขึ้นไปทำไมในเมื่อเขาไม่เห็นค่าสรุปเราทำดีให้คนเห็นค่าหรือทำดีให้ตัวเองนิสัยดี เห็นไหมชีวิตที่โทษคนอื่นมันมักจะเกิดจากลึกๆจริงๆชีวิตของเราอะต้องการการยอมรับจากคนอื่นเต็มไปหมดเลย เราจะต้องทำตัวดีเพื่อคนอื่นด้วยหรอ เราทำตัวดีเพื่อใคร ถ้าเราทำตัวดีเพราะหวังว่าจะมีคนมารักชีวิตลำบากทั้งชีวิตเลย ฉะนั้นนิสัยหนึ่งที่เราควรต้องรู้ก่อนเลยคือการกล่าวโทษไม่นำไปสู่การพัฒนาแม้แต่นิดเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นการโทษอะไรก็ตามนะ
ไม่
มีครั้งไหนในชีวิตเราไหมที่มีคนชี้นิ้วสั่งเราแล้วเราอยากจะดีขึ้นเหลือเกิน อย่างมากก็ทำเพราะความกลัว ทำเพราะความเกรงใจทำเพราะต้องทำแบบเสียไม่ได้เพราะมีเงินเป็นตัวแปร เวลาทำแบบนั้นเนี่ย เราด่าลับหลังเต็มไปหมดเลยไม่ต้องคนอื่นหรอกเราเองก็เป็นจริงไม่จริง
จริง
ฉะนั้นเรื่องแรกเลยของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขคือการ ขอบคุณชีวิตและไม่กล่าวโทษ การกล่าวโทษคือการผลักไสครับ แต่การขอบคุณคือการโอบรับ สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ล้วนเกิดกับเราแล้วถ้าเรามองมันเป็นการเติบโตของเราเราจะโตถ้าเรามองมันว่าชีวิตคนอื่นมันไม่ดีทำไมเขามาทำกับเราเขาต้องแก้ไข แล้วถ้าเขาแก้ไขแล้วชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นยังไงวะ